ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับโอกาสที่ให้ซิสเตอร์ได้แบ่งปัน เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังหลายๆท่านที่แบ่งปันเนาะก็ รู้สึก touch ที่ใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการแบ่งปันที่มาจากใจแล้วก็ ไม่ใช่แค่เรื่องราวแต่ว่าน้ำเสียงอะไรที่เล่าให้ฟังมันมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออเป็นอ่าสิ่งที่คนนั้นได้สัมผัสกับพระจริงๆเวลาที่ฟังเรื่องแบบนี้แล้วซิสเตอร์รู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะ ค่ะหัวข้อในวันนี้ที่ให้ซิสเตอร์แบ่งปันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นที่ซิสเตอร์ได้สัมผัสนะคะค่ะก็เป็นมุมมองของความเชื่อที่ซิสเตอร์ผ่านทางชีวิตที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเรียบง่ายนิดนึงนะคะชีวิตซิสเตอร์ไม่ค่อยผาดโผนอะไรมากนะคะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะก็ อ่าซิสเตอร์บวชมาประมาณสิบเก้าปีแล้วนะคะ ในวันที่บวชที่พัทยาก็เป็นพิธีที่เรียบง่ายนะคะปกติแล้วเวลานักบวชเราเวลาบวชอ่าปฏิญาณตนครั้งแรกเขาจะไม่ได้ให้เชิญแขกเยอะ แต่แขกซิสเตอร์มีประมาณสี่ร้อยกว่าคน <laughs> ค่ะแขกที่มาก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ทำงานขายบริการค่ะเขาขอมานะคะแล้วก็ในวันที่ ปฏิญาณตนครั้งแรกปกติก็ไม่ได้จัดพิธีใหญ่ก็จะเป็นพระสงฆ์ ที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรรับคำปฏิญาณของเราเนาะแต่ในวันของซิสเตอร์วันนั้นก็พิเศษนิดนึงเป็นพระคุณเจ้าเพียรชัยที่เป็นคนรับคำปฏิญาณนะคะก็มันทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับซิสเตอร์ด้วยนะคะว่า ชีวิตของฉันจะต้องเป็นพยานยืนยันในเรื่องของความเชื่อนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ เป็นพยานให้คนนอกศาสนาส่วนใหญ่ที่มาร่วมในพิธีได้เห็นว่าในทางความเชื่อของเราเราปฏิญาณตนนี้เพื่ออะไรนะคะและเขานะคะบรรดาผู้หญิงที่มา ด้วยความที่เขาขอร่วมพิธีเขาตั้งใจฟังมากแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์ซิสเตอร์ด้วยการที่ร้องบทเพลงของคาทอลิกของเรานะคะซึ่งวันนั้นก็รู้สึกว่าผู้คนเขาตั้งใจร้องมากๆทำให้เราสัมผัสได้ด้วยเหมือนกันถึง การที่เขาส่งความปรารถนาดีต่างๆให้และเราเองนะคะก็ได้เป็นพยานยืนยันได้ว่าอ่าหนทางนี้ที่ฉันจะเลือกหนทางนี้ที่พระทรงเรียกฉันมาฉัน จะดำเนินต่อไปและพวกคุณจะได้เห็นว่าความเชื่อของฉันเป็นยังไงด้วยนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของซิสเตอร์เนาะ ค่ะก็สำหรับซิสเตอร์เองความเชื่อนะคะก็ อ่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายเหมือนกัน ซิสเตอร์ชอบพิสูจน์อย่างที่บอกที่ตอนแรกนะคะแต่ว่าการพิสูจน์ของซิสเตอร์เริ่มต้นจากตื่นนอนเลยนะคะซิสเตอร์จะพิสูจน์ว่า อ่าถ้าอ่าไม่ใช่ถ้า <laughs> คือแต่ละวันที่มีลมหายใจขึ้นมาซิสเตอร์จะขอบคุณพระนะคะว่าขอบคุณพระที่ได้ให้ลูกได้ตื่นมาได้มีชีวิตต่อแล้วก็ได้ทำสิ่งต่างๆเพื่อผู้คน แล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วยนะคะ เราต้องรักตัวเองก่อนเนาะต้องมีก่อนถึงจะให้คนอื่นได้ก็เลยเป็น อ่า อะไรที่มีค่าสำหรับซิสเตอร์เป็นอัศจรรย์ในแต่ละวันนะคะบางคนอาจจะมองอัศจรรย์ในอีกรูปแบบอื่นแต่ว่าในของซิสเตอร์อัศจรรย์มีมาในเกือบทุกวันนะคะมีมาในทุกวันไม่ใช่เกือบเลยนะคะค่ะก็ ในชีวิตจะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่า ค่ะเรื่องที่ซิสเตอร์จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของความเชื่อที่ บางคนอาจจะไม่ได้สัมผัส ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันสำหรับซิสเตอร์เพราะว่าไปเข้าเงียบอยู่ปีหนึ่งนะคะก็ได้มีโอกาสไป เดินทางโดยเดินเท้านะคะ บางคนอาจจะรู้จักสวนเจ็ดลินที่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็ มีคุณพ่อท่านหนึ่งนำเข้าเงียบแล้วก็ให้พวกเราประมาณสิบกว่าคนนะคะได้มีโอกาสเดินเท้าจากสวนเจ็ดลินนะคะขึ้นไปถึงเชิงดอยสุเทพนะคะที่จริงเขาจะให้ไปถึงยอดดอยแหละแต่เราพอไปถึงเชิงดอยสุเทพเราก็ขอกลับลงมาละนะคะเราออกเดินทางสี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็ เราไม่ได้บอกว่าจะไปถึงเชิงดอยสุเทพกี่โมงแต่วันนั้นเราทำเวลาไปถึงตรงเชิงดอยสุเทพประมาณหกโมงเย็นนะคะ ซึ่งในระหว่างการเดินทางไม่มีใครรู้ว่าเส้นทางนั้นไปยังไงนะคะเห็นแต่รอยคนที่เดินขึ้นไปนะคะ เราก็เดินตาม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 ไปเรื่อยๆเพราะว่าคนที่ไปด้วยกันนะคะมีคนไทยสามคนที่เหลือเป็นชาวต่างชาติหมดเลยซึ่งก็ไม่มีใครเคยเดิน ใช้ความเชื่ออย่างมากนะคะในการเดินและในการเดินเท้านะคะ จะไม่ใช่ทางที่ราบเรียบเป็นทางที่ขรุขระแล้วก็ รองเท้าที่มีทุกคนแทบไม่ใช่รองเท้าที่สำหรับเดินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นความยากลำบากตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วเวลาที่เดินเดินเดินไปปรากฏว่าฝนตกอีกนะคะฝนตกแล้วทางเดินที่ขึ้นไปก็ชันมากเลยอะค่ะทุกคนก็เริ่มแบบกังวลแล้วอาจจะอะไรยังไงตอนแรกๆนะคะไปก็ยังสนุกอยู่เพราะว่ายังมีกำลังอยู่นะคะเขาบอกโอ้เส้นทางสวยอย่างนู้นอย่างนี้นะคะมองเห็นรอบข้างบรรยากาศดีเพราะว่าเป็นธรรมชาติเนาะอ่าแต่พอเริ่มฝนตกทุกคนก็ต้องเริ่มโฟกัสที่เท้าตัวเองนะคะเพราะว่ากลัวจะลื่น ก็ไม่ได้มองข้างทางกันละเริ่มไม่สวยละหนทาง เริ่มเห็นแต่ความยากลำบากนะคะ หลังจากนั้น ฝนตกก็เริ่มมืดนะคะ มืดแบบเพราะว่าเราเข้าไปในป่าทึบด้วยอะค่ะ เสียงจากธรรมชาติน่ากลัวมากเลย มันไม่สนุกเหมือนตอนที่ฟ้ายังใสอยู่นะคะ มันก็จะเริ่มเสียงแบบไม่เคยได้ยินเสียงป่าแบบนั้นเลยนะคะ เหมือนเสียง เอ่อจะเรียกว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เป็นเสียงเหมือนแบบคำราม แล้วก็ แบบวิววิวมากๆเลย น่ากลัวมากๆ พอมืดเราก็จะมองเห็นในระยะแค่ประมาณเมตรหนึ่งเท่านั้นเอง ก็จะไม่เห็นเพื่อนแล้วนะสิบคน ซิสเตอร์ตอนนั้นอายุสี่สิบกว่าแล้วนะคะ พอเดินแรกๆอะเดินเร็วได้ แต่พอเดินหลังๆที่ทางมันชันอะ ทั้งสั่นทั้งเหนื่อยเหนื่อยคือแบบเสื้อเป็นเกลือเลยอะ ก็มีความกลัวในเวลานั้นพอขึ้นไปจนถึงที่แบบมันมืดแล้วอะก็จะกลัวว่า เอ๊ะ เราจะไปทางไหนได้ มันจะเป็นยังไงต่อไป ณ เวลานั้นเสียงหัวใจเหมือนเสียงดังมากเลย ก็เริ่มแล้วจะทำยังไงดี ในใจก็ทั้งสวดทั้งขอสารพัดเลย แต่เพื่อนๆทุกคนก็จะส่งเสียงหากันตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้หลง ในที่สุดหกโมงเย็นเราทะลุออกจากป่า ปรากฏว่ายังไม่มืดเลยค่ะ แต่ว่าในตอนในส่วนที่เราเดินอ่ะ มันมืดมากๆเลย ทุกคนก็ไปนั่งล้อมวงแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กัน ว่าเป็นยังไงผ่านมาได้ยังไง ทุกคนแบบโอ้ความรู้สึกหลายๆอย่างก็พูดไม่ได้เหมือนกัน พีเตอร์เลยอยากแบ่งปันประสบการณ์นี้ว่า ในหนทางแห่งความเชื่อของเรานะคะ ว่ามันเป็นการเดินทาง ด้วยเหมือนกัน การเดินทางในชีวิต เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตรงในส่วนไหนด้วยเหมือนกัน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำ ค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากลองไปพิสูจน์ ลองไปพิสูจน์ดูนะคะ ไปเดินเดินเขาเรียกเดินเทรลเนาะ ในหนทางที่ลำบากลำบากดู นะคะ ก็จะได้เห็นเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนร่วมเดินทางของพีเตอร์นะคะ มีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เขายังไปได้ <laughs> ยังรอดนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนหลายๆท่านนะคะ เผื่ออยากลองเข้าเงียบแบบใหม่นะคะ พิจารณา เพราะมีเวลา สองสาม ชั่วโมงที่ในในการเดิน เราก็จะมีการลำพึงไปตลอด ของการเดินทางด้วยค่ะ ก็ ในเรื่องของ การ ความเชื่อของเรา เราจะมั่นใจได้ยังไงเนาะ ในช่วงการเดินทางของซิสเตอร์เอง ตลอดระยะที่ผ่านมาการเป็นนักบวช หลายๆครั้งก็เจออุปสรรคเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ เงินทุนต่างๆในการดูแลโครงการเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มี เงินทุนที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งเงินเข้ามาแต่เราอยู่ด้วยเงินบริจาคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นโครงการของคณะมีมาในเมืองไทยนะคะปีหน้านี่ก็เป็นปีที่หกสิบแล้ว หลายคนพอเข้ามาเห็นงานของคณะก็จะงงว่าพวกคุณเอาเงินมาจากไหนที่จะดูแลคนขนาดนี้แน่นอนมันมีอย่างอื่นด้วยปัจจัยอย่างอื่นด้วยแต่คนก็จะถามคำถามนี้ว่าเอาเงินมาจากไหนที่จะดูแลคน อ่า อยู่ได้จากรัฐบาลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเคยได้บ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องของเราเองนะคะพี่น้องคริสตชนของเราเองที่มาร่วมกันทีละเล็กทีละน้อยนะคะบางคนสนับสนุนเป็นเงินได้บางคนสนับสนุนเป็นอย่างอื่นเป็นข้าวของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ ตอนแรกๆที่เริ่มโครงการเองก็เป็นมีความกังวลนะคะว่าเออเดือนต่อไปจะมีเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่ไหม จะยังไงจะมีเงินซื้ออาหารให้เขาไหมแต่ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วค่ะหมายถึงว่าความรู้สึกนะคะว่าอ่าความเชื่อมั่นคงมากขึ้นว่าพระจะดูแลเพราะว่าไม่ใช่งานของฉันนะคะเป็นงานของพระองค์แน่นอน พอมีความมั่นใจตรงนี้เราก็มั่นใจด้วยเหมือนกันว่า บรรดาคนที่พระ ให้เรามาดูแลเราก็จะมีทางออกให้เขา และยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของบางท่านเนาะอย่างตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับบรรดาผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่หลายๆอย่างเป็นปัญหาที่ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาสังคมที่น่ากลัวไม่รู้จะแก้ยังไงด้วยซ้ำนะคะ แต่ทุกวันก็เป็นตัวพิสูจน์ให้ซิสเตอร์ได้เหมือนกันเป็นพยานให้ซิสเตอร์ได้เหมือนกันว่าเป็นโครงการของพระเพราะฉะนั้นพระจะต้องดูแลอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวชที่เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย เราจะส่งหรือบังคับรักษามันเป็นไปไม่ได้ มันมีกระบวนการมีข้อความกฎหมายอะไรหลายหลายอย่างนะคะที่จะต้องช่วยเขา ในการที่จะส่งเขาให้ถึงมือหมอด้วยซ้ำแต่ว่าแต่ละวันก็จะมีทางออกแต่ละปัญหา ก็จะมีแสงสว่างให้ซิสเตอร์ได้สามารถที่จะช่วยแต่ละคนในแต่ละวันได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ซิสเตอร์ได้ประสบพบมานะคะ ค่ะอย่างที่ ในตอนเริ่มแรกนะคะ อพอดีกันเลยซิสเตอร์ก็พูดถึงเรื่องของว่าเราจะยืนยันได้ยังไงว่า ความเชื่อ ของเราหรือมั่นใจได้ยังไงในความเชื่อของเราใช่ค่ะพระสัมผัสเราทุกวันในเพลงแรกที่ ที่ ได้เปิดนะคะว่า พระสัมผัสเราในทุกวันเพราะฉะนั้นซิสเตอร์อยากเชิญชวนเราแต่ละคนนะคะไม่ต้องเชื่อซิสเตอร์นะคะแต่ไปพิสูจน์เอาเอง ตื่นเช้ามา ความคิดแรกที่เข้ามาหรือสิ่งแรกที่ทำอยากให้ขอบคุณพระสำหรับลมหายใจของเราในแต่ละวันก่อน นะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันเราก็จะได้เห็นด้วยเหมือนกันว่า พระอยู่กับเราอย่างไร พระมีวิธีที่จะสัมผัสกับเราแต่ละคนที่แตกต่างกัน นะคะถ้ามีเวลาก็อยากจะฟังจากทุกๆท่านด้วยเหมือนกันว่าพระได้สัมผัสกับทุกท่าน หรือในความเชื่อของแต่ละท่านยังไงนะคะค่ะซิสเตอร์ก็ขอจบการแบ่งปันของซิสเตอร์เท่านี้นะคะก็ขอพระศรีชุมพบาลอวยพรทุกท่านให้มีกำลังเพียงพอในแต่ละวันในการที่จะแบ่งปันความเชื่อกับเพื่อนพี่น้องของเราที่จะเข้ามาสัมผัสกับชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ